ตอนที่ ยี่สิบห้า กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เสนอรายการ สาระน่ารู้ทางการเกษตร ท่านผู้ฟังครับ สาระความรู้ทางการเกษตรวันนี้ ขอเสนอเรื่อง การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช คือการนำเอาส่วนใดส่วนหนึ่งของพืช ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะ เนื้อเยื่อ เซลล์ หรือเซลล์ที่ไม่มีผนัง ที่เราเรียกว่าโปรโตพลาสต์ มาเลี้ยงในอาหารวิทยาศาสตร์ ซึ่งประกอบด้วยแร่ธาตุ น้ำตาล ไวตามิน และสารควบคุมการเจริญเติบโต ในสภาพปลอดเชื้อจุลินทรีย์ และอยู่ในสภาวะควบคุมสิ่งแวดล้อม ได้แก่ อุณหภูมิ แสง และความชื้น ส่วนของพืชเหล่านี้มีการเจริญเติบโต และพัฒนาได้หลายรูปแบบ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบใดก็ตาม ในที่สุดก็สามารถบังคับให้เกิดเป็นต้นได้เป็นจำนวนมากครับ พบกับรายการสาระน่ารู้ทางการเกษตรได้ในครั้งต่อไป สนใจสาระทางการเกษตร ขอมาได้ที่ฝ่ายวิทยุการเกษตร สำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยี กรมส่งเสริมการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์ สองห้าเจ็ดเก้า สามเก้าสองเจ็ด ศูนย์ สองห้าหกสอง ศูนย์หนึ่งหกห้า